พระติสสะเถระ ผู้ถือตัวว่าเป็นพระญาติ พระไตรปิฎก พระสุตตันตปิฎกขุททกนิกาย คาถาธรรมบทข้อที่สิบเอ็ด ติสสะบวชตอนแก่ ถูกผู้ภิกษุตักเตือน ก็อ้างว่าเป็นพระญาติ ข่มขู่ผู้ภิกษุ เจ้าติสสะ เป็นโอรสของพระปิตุจฉา พระเจ้าอา ของพระพุทธเจ้า ออกบวชเป็นภิกษุ ในสมัยที่เข้าสู่วัยชรา ในการที่ตนถึงความเป็นคนแก่ ท่านมีร่างกายอ้วน ใช้จีวรอ่อนนุ่ม นุ่งห่มเรียบร้อยดี และชอบนั่งฉันในท่ามกลางวิหาร ที่เรียกว่า ศาลาโลงฉัน อุปฐานศาลา หมายถึง ศาลาหรือวิหาร สำหรับนั่งฉันหรือโรงทาน ซึ่งใช้เป็นที่ต้อนรับ ภิกษุอาคันตุกะด้วย และให้ทายกทายิกา ใช้เป็นสถานที่ถวายทานด้วย ซึ่งอยู่ภายในพระวิหารเชตวัน พระติสสะ ไม่ชอบนั่งฉันในที่อยู่ของตน ครั้งหนึ่ง มีผู้ภิกษุอาคันตุกะ เข้ามาแล้ว เห็นพระติสสะนั่งอยู่ ก็คิดว่า เป็นพระมหาเถระ จึงเข้าไปถามถึงอายุพรรษา เพื่อจะทำวัด เช่น อภิวาท และนวดเท้าเป็นต้น พระติสสะตอบว่า ข้าพเจ้าเพิ่งบวชไม่นาน ยังไม่มีพรรษา ยังไม่ผ่านการฝนเลย ข้าพเจ้าบวชตอนแก่ ภิกษุเหล่านั้นทราบแล้ว ตำหนิว่า เมื่อท่านเห็นพระทั้งหลายมาแล้ว ท่านไม่รู้ว่าต้องกระทำวัตร ต้องทำสามีจิกรรมบ้างเลยหรือ ท่านไม่รู้ตนเองเลยหรือ ท่านทำเป็นนั่งเฉย ไม่รู้สึกเดือดร้อนใจว่า ต้องทำวัดบ้างเลยหรือ ท่านมีอาการของคนว่ายาก แล้วภิกษุรูปหนึ่ง ก็ใช้นิ้วมือเคาะ ตรงอาสนะ สำหรับภิกษุผู้ยังไม่มีพรรษา ให้พระติสสะย้ายไปนั่ง พระติสสะ เกิดความถือตัวขึ้นว่า เราเป็นเหล่ากอกษัตริย์ ขัตติยมานะ จึงถามผู้ภิกษุอาคันตุกะว่า พวกท่านมาสู่สำนักของใคร ตอบว่า พวกเรา มาสำนักพระศาสดา พระติสสะถามว่า พวกท่านรู้ไหม ว่าข้าพเจ้าเป็นใคร ข้าพเจ้า จะตัดมูลของพวกท่าน ทำให้พ้นจากความเป็นภิกษุ แล้วร้องไห้ เดินไปเข้าเฝ้าพระศาสดา โดยมีภิกษุเหล่านั้น เดินตามไปเข้าเฝ้าด้วย พระติสสะทูลฟ้องว่า ภิกษุอาคันตุกะเหล่านี้ ด่าว่าตน พระพุทธเจ้า ทรงสอบถามทั้งสองฝ่ายแล้ว ตรัสให้พระติสสะ ขอโทษภิกษุเหล่านั้น เรื่องการไม่ทำวัด พระติสสะ ไม่ยอมขอโทษ จึงตรัสเล่าเรื่องในอดีต สมัยที่พระติสสะ เป็นเทวรดาบส ถูกนารทดาบส เหยียบร่างกายตอนกลางคืน เพราะมองไม่เห็น แม้นารทะจะขอโทษแล้ว ก็ไม่ยอมยกโทษ พร้อมกับสาปแช่ง ให้นารทะศีรษะแตก ตอนพระอาทิตย์ขึ้น แต่ตนเอง จะศีรษะแตกเอง เพราะนารทะไม่มีเจตนาเหยียบ นารทะจึงช่วยให้รอด โดยแนะให้ทูลก้อนดิน ไว้บนศีรษะ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น ก้อนดินก็แตก จบแล้ว ตรัสว่า สมัยนั้นติสสะ ก็เป็นคนว่ายากเหมือนสมัยนี้ ตรัสสอนว่าการผูกความคิดไว้ ว่าคนโน้นคนนี้ ทำอย่างนี้อย่างนี้กับเรา เวรย่อมไม่ระงับ แล้วตัดภาษิตนี้ อโคชิมังอวัติมัง อาชินิมังอหาสิเม เยจะตังอุปนยหันติ เวลังเตสังนสัมมติ คนเหล่าใด ผูกใจเจ็บเอาไว้ว่า คนนู้นเคยด่าเรา คนนั้นเคยทำลายร่างกายเรา คนโน้นได้ชนะเรา คนนั้นเคยขโมยของเรา เวรของคนนั้น ย่อมไม่สงบระงับ อโกชิมังอวัติมัง อาชินิมังอหาสิเม เยจะตังนูปานยหันติ เวลังเตสูปสัมมติ ส่วนคนเหล่าใด ไม่ผูกใจเจ็บเอาไว้ว่า คนนู้นเคยด่าเรา คนนั้นเคยทำลายร่างกายเรา คนโน้นได้ชนะเรา คนนั้นเคยขโมยของเรา เวรของคนนั้น ย่อมสงบระงับ อธิบายสุภาษิต ใครก็ตาม ที่ผูกความโกรธไว้ ก็เป็นเหมือนคนขันธูปเกวียน ไว้ด้วยชะเนาะ หรือดุจชาวประมงชัยหญ้า ผูกเหงือกปลาไว้ เวร คือความโกรธ ความแค้น ย่อมไม่สงบ ส่วนผู้ที่ไม่ผูกโกรธ คือไม่ระลึกถึง ไม่ทำไว้ในใจ เวรก็เกิดขึ้นไม่ได้ ดุจไฟไม่ได้เชื้อ ย่อมดับไป จบพระธรรมเทศนา พระติสสะก็เป็นคนว่าง่าย ความถือตัว มานะ ว่าเราเป็นใคร ด้านหนึ่งก็เป็นปัจจัย ให้เกิดการทะเลาะวิวาท และเกิดอกุศลธรรมอื่นๆ อีกด้านหนึ่ง ก็เป็นปัจจัยให้ทำความดี ละเว้นความชั่ว